สวัสดีครับ เกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็อัปเดตวันที่ 17 ธันวา ลมหนาววีวีมาแล้วพี่น้อง ทุเรียนตัวนี้ก็ได้ 9 เดือน สิเข้า 10 เดือนแล้วพี่น้อง ทันได้พอปีเลยพี่น้อง ต้นใหญ่ต้นงามแล้วพี่น้อง ตอนนี้ใบเขายอดเขาเดินดีพี่น้อง นี่ครับ เดินดี กำลังขึ้นยอดอีกรอบหนึ่งพี่น้อง แทงใบอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ เป็นหยังตัวนี้คือ 8-9 เดือน เป็นหยังคืองามพี่น้อง นี่ครับ บ่มีหยังหลายพี่น้อง สาเหตุ นี่ครับ ผักตบชวา เอาขึ้นมาจากในบ่อนี่พี่น้อง มาคลุมหน้าดินไว้ เก็บความชุ่มชื้น พอเขาอากาศหนาวมาแล้ว ยอดเขาก็เดินดีเข้าพี่น้อง นี่ครับ ปุ๋ยเคมีนี่ให้บางๆ พี่น้อง แทบสิบ่ให้พี่น้อง ผมให้ปุ๋ยขี้ไก่แกบพี่น้อง นี่ครับ มาเบิ่งใบ ยอดก็กำลังเดินอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ก็น้ำก็นี่ ใส่อ่างไว้ถ่าไว้หดเลยพี่น้อง นี่ครับ น้ำต้องเตรียมไปใส่อ่างใหญ่ๆ จังซี่ล่ะ บ่ให้เขาสะดุดพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ห่มพื้น นี่ครับ ยอดเดินดี เดินยอดสวยพี่น้อง เป็นยอดสวยงาม นี่ครับ ข้อดีของการห่มดินพี่น้อง ผักตบชวา เศษหญ้าแห้ง นี่ครับ เก็บความชุ่มชื้น นี่ครับ นี่ครับ ต้นใหญ่พี่น้อง 9 เดือน ถ้าจะพอปีเลยพี่น้อง แต่ถ้าได้ฮอดขวบปีก็ถือว่าสวยงามพี่น้อง นี่ครับ ต้นใหญ่ ใบเขียว ก็มีใบใหม่ คือนี่ครับ ใบเขียวเข้มก็สวยงาม ก็เป็นที่น่าพอใจนี่ครับ อันนี้ต้น 9 เดือน 10 เดือน ก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าสวยงามพี่น้อง พี่น้องมีทุเรียนน้อยอย่าลืมตัวนี้ครับ หนาวมาแล้วก็เก็บความชุ่มชื้นใส่กันนะพี่น้อง เพราะระบบรากเขาจะเดินดีพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ รากเขาจะออกขึ้นมาหากินประมาณนี้พี่น้อง มาหากินในผิวดิน พอทุเรียนเขาเป็นรากลอยพี่น้อง เขาเป็นทุเรียนรากลอย เขาออกมาหากินเขาใหญ่เร็วพี่น้อง นี่ก็ทดลองแล้วก็ถือว่าผ่านพี่น้อง นี่ครับ มาเบิ่งต่อตอนนี้ครับ บักเดื่อฝรั่งก็เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง ครับ บักเดื่อฝรั่งก็เป็นหน่วยดี ก็เอาเศษผักตบเศษหญ้าคลุมครับ คลุมไป นี่ครับ เบิ่งภายในสวนพี่น้อง ตัวนี้ก็ปลูกใหม่พี่น้อง ได้ 3-4 เดือนก็กำลังดูแลอย่างดี ก็จะเอาคลุมหญ้าไว้ เอาหญ้ามาคลุมโคนไว้ ผักตบชวา เศษหญ้าแห้งมาคลุมไว้ก็นี่ครับ ข้อดีของการคลุมโคนเนี่ยครับพี่น้อง ถือว่าสวยงามเลยพี่น้อง ก็ลองเฮ็ดตามมาลองพี่น้อง ผมว่าลองเฮ็ดมาแล้วก็ถือว่าผ่าน ก็ต้นไม้ก็บ่สร้างการเจริญเติบโต อย่างเฮาหนึ่งเก็บความชุ่มชื้นได้ดนพี่น้อง แล้วระบบรากลอยขึ้นออกมาหากินก็ ผมใส่แต่ขี้ไก่แกบก็พอพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลาย ก็ให้น้ำสม่ำเสมอ ฉีดยาฆ่าแมลงก็ ยากันราก็ปกติพี่น้อง ก็สวยงามพี่น้อง ก็ถือว่าผ่านนะครับ ทุเรียนสารคามได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ